เต๋าตกติดนะครับ เล่นหน้าไหนก็ได้ ยืนหน้าไหนก็ได้ ยืนเอี่ยว สอง วางตรงไหนก็ได้ สาม สี่ ห้า หก นี่นะครับ ลูกงาน อีกหนึ่งเม็ดก็ลองดู หก ห้า สี่ สาม สอง เอี่ยว นี่นะครับ ลูกตกติด นี่นะครับ ห้า สี่ สาม สอง เอี่ยวนะครับ ลูกเขาจะทำงานแบบนี้เลยนะครับ วิธีเล่นก็เล่นประกอบกับวัดดวงนะครับ หรือว่าจะลงงานหนึ่งเมตรสองเมตรก็ได้แล้วแต่นะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาสั่งไปสองชุดนะครับ งานตัวนี้นะครับเอาไว้ยืนนะครับ ยืนได้ฟันได้นะครับ แล้วก็นะครับ งานตัวนี้นะครับเป็นงานผ่านการตรวจทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมตรวจแม่เหล็กให้ดูนะครับแม่เหล็กนะครับ ลองไฟแช็กนี่นะครับ เหล็กนิดเดียวนะครับ ติดเลย นี่นะครับ อ่าตรวจในนี้ก็ได้ นี่ นี่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ หน้าห้าปึ๊บปึ๊บไม่มี หน้าสองปึ๊บปึ๊บไม่มีนะครับ ตรวจตอด โลหะนิดเดียวนะครับร้องทันทีนะครับ เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูนะครับ นะครับ ผ่านการตรวจนะครับ งานตัวนี้นะครับ เป็นงานเต๋าตกติดลูกใสขนาดห้าหุนนะครับ หากลูกค้าท่านอื่นท่านใดสนใจนะครับ ก็สั่งจับสั่งจองได้นะครับ เบอร์โทรช่าง ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้เต๋าตกติดลูกใสห้าหุนจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ